สวัสดีค่ะ ตอนนี้สอนยังอยู่ที่ตำบลหนองโรงนะคะอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ อยู่กับพี่ขุนแล้วก็พี่น้อยค่ะ แต่วันนี้นะคะจะขออนุญาตแบ่งปันประสบการณ์ของพี่ชายพี่ขุนที่อยู่กาฬสินธุ์นะคะ มีปัญหาเรื่องโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงขั้นรุนแรง เดินไม่ได้ด้วยนะคะพี่
ครับ
เดินไม่ได้ แต่พี่ขุนกับพี่น้อยเนี่ยได้ส่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G-Arvee กล่องนี้แหละค่ะ ไปให้พี่ชายรับประทานที่กาฬสินธุ์เดี๋ยวเรามาฟังพี่น้อยกับพี่ขุนเล่าให้ฟังดีกว่าว่า หลังจากรับประทาน G-Arvee เนี่ยอาการของพี่ชายพี่ขุนที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างฟังจากเจ้าตัวที่ไปเห็นเลยค่ะ อ่ะพี่น้อยเล่าเลย
จ้ะ ก็ไปเห็นก็ไปถามเขามาบอกว่าเป็นยังไงบ้างกินแล้ว
ค่ะ
เขาบอกขามีแรงขึ้นแล้วก็
อืม
ปวด รู้สึกมีความรู้สึกว่าปวดแล้วก็ชาปลายนิ้ว
อืม
เขาบอกแล้วก็หน้าเขาก็จะ แดงขึ้นใสขึ้น
ค่ะ อืม
หน้าเขาเนี่ยแต่ก่อนน่ะพุงเขาจะย้วยเลยแต่ทีนี้พุงก็ไม่มีแล้ว
อืม อืมพุงยุบนะคะพุงยุบ
<laughs> จ้ะ พุงยุบ
หน้ามีเป็นสีชมพูเป็นสีเลือดฝาด
จ้ะจ้ะ จ้ะ
นะคะแล้วลุกขึ้นเดินได้หรือยัง
ยังจ้ะ
ยัง
ยังยังเดินไม่ได้โอ้เขาเป็นมานานตั้งสิบกว่าปีตั้งแต่ลูกเขายังเล็กๆอยู่นู่น
อืม
แต่ใช้สี่ขาเดินอยู่
นานมาก
อ่าเดี๋ยวพี่พี่ขุนคุยหน่อยฐานะเป็นพี่ชาย
ใช้สี่ขาเดินอยู่ครับเพราะว่าพอพยุงตัวเองไปได้เมื่อก่อนขาไม่มีแรงยกไม่ขึ้นพอโดนตัวนี้เข้าไปก็
อืม
พอมีแรงขึ้นครับ
ใช้ walker หรือสี่ขาช่วยตัวเองในการเดินได้แล้ว
ครับ ครับ
นะคะ พี่น้อยขาพี่น้อยได้ส่ง G-Arvee เนี่ยไปให้พี่ชายทานทั้งหมดกี่กล่องแล้วคะ
เจ็ดกล่องแล้วจ้ะ
อืมเจ็ดกล่องละแล้วได้แนะนำให้เขาทานวันละกี่เม็ด
อ๋อเช้าสองเย็นสอง
นะคะให้เขาทานวันละสี่เม็ดเนื่องจากเป็นมานานกี่ปีนะคะพี่
อุ้ยสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ลูกเขายังเล็กๆอยู่เลย
อืม
ตั้งแต่ลูกเขายังทำงานไม่ได้เลยจนป่านนี้โตเป็นหนุ่มแล้วทำงานได้แล้ว
อืม
ยังไม่หายเลย
ยังไม่หายนะคะเป็นมานานสิบกว่าปีแต่ตอนนี้ต้องดีใจนะพี่ขุนนะที่พี่ชายเราเกือบจะเป็นปกติละจากที่ขยับตัวไม่ได้เลยตอนนี้เริ่มขยับแขนขยับขาได้ละใช้ walker เดินได้ละ
อ๋อเขาเขาเป็นแค่ขาอย่างเดียวอย่างอย่างอื่นไม่เป็นไรเพราะเป็นเป็นแค่ขา
อ๋อขาอย่างเดียว อ๋อ
น่าจะเป็นข้างซ้ายแล้วมั้ง
ที่เป็น
จ้ะ
นะคะคุณหมอเรียกว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
จ้ะจ้ะใช่ใช่
นะคะ ดีใจไหมคะที่เขาดีขึ้น
ดีใจจ้ะ
ดีใจนะคะอ่ะฐานะที่เป็นน้องชายนะคะะพูดนะคะเกี่ยวกับ G-Arvee ถึงพี่ชายสักนิดนึงนะคะะพูดได้เลย พูดอะไรก็ได้นะคะ รู้สึกยังไงบ้างที่ G-Arvee ได้ช่วยให้พี่ชายเราดีขึ้น
รู้สึกดีใจครับที่ช่วยพี่ชายได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยเขาเดินเหินได้ มีเรี่ยวแรงขึ้น
ค่ะ
สุขภาพดีขึ้น ไม่ต้องรอฟังโทรศัพท์ว่าปวดโน่นปวดนี่ครับ
อืมนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่น้อยขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะเป็นความรู้สึกจากใจของน้องชายแล้วก็น้องสะใภ้นะคะที่ได้ส่ง G-Arvee กล่องนี้ละค่ะไปให้พี่ชายได้ทานหลังจากทานไปแล้วนะคะแค่เจ็ดกล่องนะคะโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงดีขึ้นตามลำดับตอนนี้สามารถเดินได้แล้วถึงแม้จะต้องใช้ walker ช่วยนะคะแต่ก็ถือว่าดีขึ้นมากเพราะเป็นหนักมากเป็นมาสิบกว่าปีนะคะต้องขอบพระคุณพี่น้องชายแล้วก็น้องสะใภ้นะคะขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในครั้งนี้ทุกท่านที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่าลืมพิจารณา G-Arvee วันนี้เราสามคนต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ